หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยสถานการณ์บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกของทีมเราณเวลานี้กับโอกาสการลุ้นจบท็อปโฟร์เพื่อคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ปัจจุบันลิเวอร์พูลรั้งอยู่ในอันดับที่หกของตารางโดยมีคะแนนตามหลังทางท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมในอันดับที่สี่อยู่เจ็ดแต้มแต่เหลือในเกมในมือมากกว่าอีกสองนัดด้วยกัน ทว่าเราก็ตามหลังทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกหนึ่งคู่แข่งแย่งท็อปโฟร์โดยตรงซึ่งรั้งอยู่ในอันดับที่ห้าของตารางอยู่ห้าแต้มแถมจำนวนเกมที่ลงสนามก็เท่ากันอีกด้วย แม้กระนั้นในการทำผลสำรวจความคิดเห็นของแฟนบอลโดยเบ็ดแฟร์ก็พบว่าคนส่วนใหญ่เกินครึ่งยังคงเชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดแล้วทีมของเยอร์เกนคล็อปจะเร่งเครื่องมาจบท็อปโฟร์ได้ตามเป้าหมายสำเร็จ ในตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนั่นทำให้เราทำโพลสำรวจความคิดเห็นของแฟนบอลขึ้นมาอีกครั้งเพื่อดูว่าพวกเขาคิดว่าใครจะได้แชมป์ใครจะจบท็อปโฟร์และใครจะตกชั้นแซมโรสบอททอมโฆษกของทางเบ็ดแฟร์กล่าว อาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงของตารางโดยทิ้งห่างแปดคะแนนน่าจะไม่มีแฟนบอลมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถรักษาอันดับอันนี้เอาไว้ได้จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ขณะที่อีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะแซงขึ้นมาป้องกันแชมป์ของพวกเขาได้สำเร็จด้านลิเวอร์พูลเองแม้จะมีฤดูกาลที่ไม่คงเส้นคงวานักแต่แฟนบอลเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะจบท็อปโฟร์ได้ก่อนหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์ ขณะเดียวกันแกรมพอตเตอร์ อันโตนิโอคอนเต้และเดวิดมอยส์ซึ่งกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากกับสโมสรของพวกเขาได้ถูกยกให้เป็นผู้จัดการทีมที่ทำผลงานได้ย่ำแย่ที่สุดในฤดูกาลนี้ ในทางตรงกันข้ามคนที่แฟนบอลมองว่าทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือมิเกลอาร์เตตาเอริกเทนฮากและเป๊ปกวาร์ดิโอลา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเคลียร์อนาคตของนักเตะในแผงกองกลางของทีมเราที่เตรียมถูกยกเครื่องครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง นี่คือตำแหน่งที่เยอร์เกนคล็อปออกมาเอ่ยปากเองเลยว่าจะมีการซื้อนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพเมื่อตลาดซื้อขายกลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้งและแน่นอนว่าการจะทำเช่นนั้นได้ก็จำเป็นจะต้องมีการปล่อยตัวนักเตะเก่าที่มีอยู่บางส่วนออกไปเพื่อเคลียร์พื้นที่ว่างให้กับบรรดาแข้งหน้าใหม่ย้ายเข้ามาทดแทน ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวการซื้อขายนักเตะก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มสองรายชื่อที่เตรียมอำลาสโมสรของเราไปอย่างแน่นอนหลังจากจบฤดูกาลนี้ คนแรกก็คืออเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนมิดฟิลด์กระดูกยุงหลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้และจะไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ส่วนอีกคนก็คืออาร์ตูร์ เมโลห้องเครื่องที่เราไปยืมตัวมาจากทางม้าลายยูเวนตุสซึ่งก่อนหน้านี้เฟเดริโก ปัสโตเลโลเอเย่นส่วนตัวของเขาก็ออกมายอมรับแล้วว่าลิเวอร์พูลจะไม่ใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดนักเตะ มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนกับทางลิเวอร์พูลนะโรมาโนทวีตยืนยันผ่านหน้า ทวิตเตอร์ ส่วนตัวของเขา มันเป็นไปอย่างที่คาดหมายกันว่าเขาจะแยกทางกับสโมสรในเดือนมิถุนายนนี้แชมเบอร์เลนจะย้ายทีมในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นเรื่องนั้นยังคงยืนยันเหมือนเดิม อาร์ตูร์ เมโลเองก็จะย้ายกลับไปอยู่กับยูเวนตุสหลังจากหมดสัญญายืมตัวขณะเดียวกันอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนก็จะถูกแย่งตัวกันแผนการนี้มีความชัดเจนมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้ว ไหนๆก็พูดถึงแผงกองกลางของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้เราขยับมาดูประเด็นที่กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าประจำวันเกี่ยวกับอดีตนักเตะเก่าของเรากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือมาโก้ กรูยิชมิดฟิลด์เลือดเซิร์ฟที่ในตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับทาง เอฟ ซี ปอร์โตหลังจากตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ และไปแจ้งเกิดอีกครั้งที่ประเทศโปรตุเกส หากเพื่อนๆจำกันได้นี่คือนักเตะคนแรกที่เยอร์เกนคล็อปเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมหลังเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของหงส์แดงมาจากทางเลสตาร์เบลเกรดเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบหก ทว่าตลอดช่วงเวลา สี่ ปีครึ่งกับสโมสรเขาก็ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งภายในทีมและถูกปล่อยยืมตัวออกไปบ่อยครั้งจนท้ายที่สุดก็ถูกขายให้กับปอร์โตได้สนนราคา สิบจุดห้า ล้านปอนด์ ที่นั่นเองที่กรูยิชสามารถแสดงศักยภาพของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่และกลายมาเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางที่ปอร์โตจะขาดเสียไม่ได้จนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากเทเลกราฟสื่อท้องถิ่นของประเทศเซอร์เบียก็ได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวเขาหลังต้องการกำลังเสริมเพิ่มเติมในแผงกองกลาง พวกเขาไม่เพียงแต่ให้ความสนใจเท่านั้นแต่ยังมีการดำเนินการติดต่อในเบื้องต้นเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในดีลนี้อีกด้วยผ่านคนกลางที่ทำหน้าที่คอยประสานงาน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าความพยายามดังกล่าวข้างต้นของยูไนเต็ดคงจะต้องเป็นหมันเมื่อทางกรูยิชได้แสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูลและไม่คิดจะย้ายไปอยู่กับทีมคู่อริโดยตรงแบบนั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราสำหรับแผงกองกลางในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้กันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวเรนาโต้ ซานเชสมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสซึ่งในตอนนั้นยังคงค้าแข้งอยู่กับทางตราหมาลิวในศึกลีกเอิงของฝรั่งเศส เขาเป็นดาวเด่นและเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ต้นสังกัดหักปากกาเซียนทุกสำนักในการผงาดคว้าแชมป์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่แบบเหนือความคาดหมายของทุกคนเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทว่าท้ายที่สุดเราก็ไม่ได้ตัวเขาเพราะซานเชสดันมาได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าไปเสียก่อนจนกระทั่งอีกหนึ่งปีให้หลังเจ้าตัวก็ได้ย้ายไปอยู่กับยักษ์ใหญ่ร่วมลีกอย่างทางปารีสแซงต์แชร์แมง อย่างไรก็ตามเส้นทางของเขาที่ปาร์คเดอะแปรงก็ไม่ได้ราบรื่นและได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงรวมไปเพียงแค่สี่เกมเท่านั้นจนตกเป็นข่าวว่าเปแอสเชพร้อมจะขายเขาทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้านตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเองก็มองว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะย้ายออกจากสโมสรไปด้วยเช่นเดียวกัน จุดหมายปลายทางต่อไปของซานเชสก็คือพรีเมียร์ลีกหลังเจ้าตัวเองเคยผ่านประสบการณ์ในลีกอังกฤษมาแล้วเป็นช่วงสั้นๆตอนที่ถูกยืมตัวมาอยู่กับทางหงส์ขาวสวอนซีซิตี้เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ตามการรายงานข่าวจาก ไนน์ตี้ Minutes สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในห้าทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่แต่จะต้องออกแรงแย่งตัวกับแอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอสเปอร์ และวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเรื่องราวของอีกหนึ่งอดีตนักเตะเก่าที่เพิ่งจะอำลาสโมสรของเราไปแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือซาดิโอ มาเน่ อดีตหนึ่งในสามประสานแนวรุกคนสำคัญของทีมเราที่ตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปเพื่อย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก เขาเริ่มต้นชีวิตในถิ่นอาริอันส์อารีนาได้อย่างสวยหรูหลังระเบิดฟอร์มเทพทำไปหกประตูจากการลงสนาม สิบสี่ นัดแต่จากนั้นก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่ขาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน นั่นทำให้เขาไม่สามารถไปช่วยทีมชาติแคเมรูนในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์และกลับมาลงสนามไม่ได้จนกระทั่งช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ อย่างไรก็ตามการกลับมาของเขาในครั้งใหม่นี้กลับทำผลงานได้ไม่ดีเหมือนเดิมและมาถึงจุดต่ำสุดในเกมที่พ่ายให้กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนเมื่อวันเสาร์ตอนที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่พักครึ่งเวลา ทั้งนี้บรรดาสื่อที่เมืองเบียร์ต่างก็พากันลุมกินโต๊ะถึงฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของเขาแบบไม่ยั้งและยกให้เป็นสตาร์ที่โชว์ฟอร์มได้ห่วยที่สุดประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกด้วย ตามการรายงานข่าวจากสปอร์ตวันสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมันก็ได้ระบุว่าบาเยิร์นเองก็ไม่พอใจอย่างมากกับผลงานของมาเน่ในตอนนี้ที่แทบจะดวลตัวต่อตัวเอาชนะคู่แข่งคนไหนไม่ได้เลย ด้านตัวของมาเน่เองก็เริ่มรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกับสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญอยู่และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองในการตัดสินใจย้ายมาอยู่กับยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรีย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ